คุณวุฒิพงษ์ทองเหลาค่ะล่าสุดระบุเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตนสังกัดพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งชาติพัฒนากล้าก็มีคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภนะคะ ประธานพรรคชาติพัฒนากล้าคุณเทวัญลิปตพัลลภที่ปรึกษานายกเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็มีคุณประสาทตันประเสริฐสสนครสวรรค์เป็นเลขาธิการพรรคนะคะซึ่งนั่นหมายความว่าการเข้ามาของคุณวุฒิพงษ์ทองเหลานะคะก็จะทำให้ชาติพัฒนากล้ามีสสตอนนี้ทั้งหมด3คนแล้วค่ะมีคุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูลสสบัญชีรายชื่อมีคุณประสาทสสนครสวรรค์แล้วก็มีคุณวุฒิพงษ์สสปราจีนบุรีค่ะ
ครับทีนี้มาดูเหตุผลกันนะครับว่าทำไมพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยเขาถึงกล้า รับคุณวุฒิพงศ์ที่ใช้คำว่ากล้าเพราะอะไรนะ หนึ่งเนี่ยคุณวุฒิพงศ์เนี่ยในเชิงของ ต้นสายปลายเหตุที่ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาพรรคเขามีมติเพราะว่าเขามีการตรวจสอบเรื่องการคุกคามทางเพศซึ่งเป็นประเด็นทางสังคมที่สังคมให้ความสำคัญมากนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของจริยธรรมเรื่องต่างแต่ก็ ขับออกมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยคนก็บอกโอ้ พรรคไหนจะกล้ารับนะใช่ไหม
อืมอืม
แต่พรรคชาติพัฒนากล้า
อืม
นะ แต่ฟังเหตุผลเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงรับคุณวุฒิพงศ์เข้ามานะครับนายประสาทตันประเสริฐสสนครสวรรค์ในฐานะเลขาธิการพรรคชาติพัฒนานะครับก็ยอมรับว่านายวุฒิพงศ์ทองเหลาเนี่ย ได้ที่เราขับออกจากพรรคชาติพัฒนาก้าวไกลเนี่ยนะครับกรณีปัญหาคุกคามทางเพศและสมัครเป็นสมาชิกพรรคเมื่อ 27 พฤศจิกายนซึ่งตามขั้นตอนก็ถือว่ารับเป็นสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้ว พรรคเองก็พิจารณาในประเด็นคุณสมบัติและความเหมาะสมเห็นว่าประเด็นข้อกล่าวหาและเป็นเหตุให้พรรคก้าวไกลขับออกจากสมาชิกนั้นเป็นเพียงข้อกล่าวหา
อ๋อ
และเมื่อพิจารณาคุณสมบัติตามกฎหมายแล้วถือว่านายวุฒิพงศ์สามารถสมัครเป็นสมาชิกพรรคได้ตามกฎหมายและข้อบังคับ
อื
คือเอาเรื่องกฎหมายล้วนๆ
ม ค่ะ
เอาเรื่องข้อบังคับล้วนๆเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรต่างๆนี้ไม่มาเอามาพิจารณาประกอบ
ค่ะ ค่ะนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็จากเหตุการณ์นี้ก็เลยเมื่อวานนี้คุณกรณ์จาติกวณิชโพสต์
นะ
Facebook นะคะบอกว่าหลังจากที่ได้ลาออกจากหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคเมื่อ 25 มิถุนายนวันนี้ผมได้ยื่นลาออกจากสมาชิกพรรคชาติพัฒนากล้าโดยมีผลตั้งแต่ 29 พฤศจิกายนเป็นต้นไปพร้อมกับมีการโพสต์ภาพใบลาออกอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการระบุถึงสาเหตุของการลาออกจากสมาชิกพรรคนะคะว่าสาเหตุคืออะไรแต่มันก็เป็นวันเดียวกันกับที่พรรคชาติพัฒนากล้าได้ประกาศรับคุณ
วุฒิพงศ์
วุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ยเข้าไปอยู่ในสังกัดของพรรคชาติพัฒนากล้า หลังจากนี้นะคะต้องติดตามว่าชาติพัฒนากล้าจะเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าคุณกรณ์ก็ไม่อยู่แล้วไง
ก็ไม่ต้องกล้าแล้วแหละ
ไม่ต้องกล้าแล้วนะคะคุณกรณ์ก็ไม่อยู่แล้ว
ก็กลับไปเป็น ชาติพัฒนาเฉยๆ นะ
ค่ะ
คือประเด็นนี้นะคนก็วิจารณ์กันเยอะว่า ไม่ต้องมาคิดมากเลยนะฟันธงเลยท
ว่าใช่แน่นอน
ี่คุณกรณ์ออกเนี่ยเพราะว่าเวลาที่คุณกรณ์ออกเนี่ยนะ 15 นาฬิกา คือออกหลังจากที่มีข่าวว่าพรรคชาติพัฒนาเขารับคุณวุฒิพงศ์เข้ามา
ค่ะ
จริงๆบทบาทคุณกรณ์กับพรรคชาติพัฒนากล้าณขณะนี้หลังจากเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรที่แบบ ยังคงความเป็นสมาชิกพรรคเอาไว้เฉยๆแต่พอแบบนี้มันก็เหมือนกับแบบโหอยู่ไปเดี๋ยวก็ไปพัวพันด้วยเอานี้นี่การพูดกันแบบ ง่ายๆเลยใช่ไหมก็ไม่อยากจะไปพัวพันด้วยนะคนก็วิเคราะห์กันไปแบบนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งผมก็คิดว่า คนก็งงนะคือตอนแรกเนี่ยคนเขาเดาว่าคงจะไปหาพรรคที่ไม่มีสสอะไรอย่างเงี้ยนะ
พรรคใหม่ๆ พรรคใหม่ๆ
ซึ่งเขาก็โอเคอาจจะแบบว่าเอามีสสคนหนึ่งก็ยังดีได้มีบทบาทในสภาแต่พรรคชาติพัฒนากล้าก็เป็นพรรคก็ถือว่าเป็นพรรคที่มีอายุอานามมาพอสมควรในเวทีการเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็อันนี้ต้องบอกว่าไม่คาดคิดเลยนะเข็มขัดสั้นเลยนะ นะคาดไม่ถึงเลยนะครับ
ค่ะ